สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับ ก็พบกันนะครับ คืนวันลอยกระทงนะครับ อ่านะครับ วันเพ็ญเดือนสิบสอง โอ้โหนะครับ หนึ่งสอง เมื่อวานให้อยู่นะครับ เน้นให้ด้วย เก้าแปด เท่ากับ หนึ่งสอง มาจริงๆนะครับ ก็ถึงบอกให้เน้นฟังคลิปนะครับ สรุปสรุปไม่ได้เน้นอะไรให้ให้มีแต่ตัวเลขนะครับ มันก็เลขเดียวกันนี่แหละครับ ฟังคลิปนะครับ ฟังคลิป โอเค เริ่มเลยนะครับ ห้าสองสองนะครับ ก็ดูผลก่อนนะ ห้าสองสอง อ่า วันนี้เบิ้ลมานะครับ ก็ใกล้ใกล้ใกล้ขอบเขตของเบิ้ลแล้วก็คือเสาร์ถึงอังคารนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ฟันธงเบิ้ลมานะครับ รูดเบิ้ลให้กระหน่ำนะครับ ฟันธงนะครับ สองล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ใช่หนึ่งล้าน รูดแบบเพิ่มทุนได้แน่นอนนะครับ โอเคต่อนะครับ เจ็ดสามมาดูเจ็ดสามนะครับ แล้วก็มาเป็น อ่า หนึ่งสอง ให้อยู่แล้วนะครับ หนึ่งสอง ก็เข้า หนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งสี่นี้จะเป็น อ่า รูดศูนย์นะ เข้าสู่รูดศูนย์ ต่อมา ศูนย์เก้า ก็เข้าสู่ ศูนย์เก้า นะครับ เข้า เข้า โทษนะครับ เข้าสู่ศูนย์มานะครับ วันนี้สาม วันนี้สามองค์ก็มาครบนะครับ สามองกุฎมีศูนย์ มีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสองนะครับ ใครรูดศูนย์ รูดหนึ่ง รูดสองนะครับ ส่วนล่างก็ได้สี่ ได้หก ได้สอง ได้สามน้อยนะครับ พอน้อยที่หนึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ก็มีหรือบางคนเล่นนะครับ ก็ ก็แล้วแต่นะ สูตรข้างบนนะ สูตรที่หนึ่งก็เข้าสู่ศูนย์นะครับ อ่า ครับ สี่หกสอง พรุ่งนี้ก็เด่นแปดนะครับ นะครับ แล้วก็มีห้าหก ห้าหก ก็เป็นชุดเดิมนะครับ เมื่อวานออกหกห้า วันนี้ห้าหก ก็กลับเรียบร้อย ออกตัวกลับ ก็มีอยู่ในชุดอยู่นะครับ มีห้าหกอยู่ มีสามหก ห้าหก แปดหก นะครับ มีกลับให้อยู่นะครับ เข้าหลักๆก็หนึ่งสอง สองรอบ ห้าหก อ่า มานี้นะครับ เจาะต่อเลยนะครับ วันนี้ก็เข้าตามนี้แหละครับ คร่าวๆนะ ไอ้โทษ ห้าหก นะ โอเค แล้วก็สูตรศูนย์ สูตรเบิ้ลนะครับ แล้วก็สูตรหนึ่งสองนะครับ แล้วก็ล่างก็เข้าครบนะครับ สี่หกสอง เลขคู่นะครับ ที่ให้ไว้นะครับ รูดล่าง สองสี่หกแปด ครบ สามหน่วยล่าง เจาะต่อเลยนะครับ อ่า ก็พรุ่งนี้แน่นอนครับ เด่นสุดน่าจะเป็นเบิ้ลแล้วครับ นะครับ พรุ่งนี้รูดเลยนะครับ เบิ้ลนะครับ เสาร์แล้วนะครับ แล้วก็เบิ้ลเห็นแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มาไม่ค่อยเยอะแล้ว มา มาไม่เยอะด้วยนะครับ มาตัวเดียวก็โอกาสที่จะมีเบิ้ลสูงมากนะครับ พรุ่งนี้นะครับ วันที่ยี่สิบ น่าจะเป็นสูตรเด่นนะครับ รูดเด่นสุดนะครับ อ่า ต่อมาเอารูดให้หมดก่อนนะครับ อ่า ต่อมารูดล่าง รูดล่างก็น่ายังมาอยู่นะครับ รูดล่างก็สองสี่หกแปดนะครับ โอเคนะครับ เด่นแปดนะครับ สองสี่หกแปด เด่นแปดนะครับ รูดล่าง ทั้งหมดสี่หน่อย แล้วก็ศูนย์ อ่า ศูนย์ยังมาน้อยอยู่มาได้นะครับ มาหนึ่งตัว ขอมาหนึ่งตัวก่อน นะครับ หนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งวันนี้มาสองตัวเห็นไหมครับเมื่อวาน เมื่อวานหนึ่งไม่มาก็เน้นให้อยู่แล้วนะครับว่าหนึ่งมานะครับ หนึ่งสองก็เข้าชุดเลยครับมันก็ตามชุดนี้ไปนะครับ หนึ่งสองอ่าหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะโทษนะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้ สี่หนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งพรุ่งนี้เน้นตัวนี้หนักๆนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ตรงๆนี้แหละนะครับตรงๆเลยครับกลับให้เรียบร้อยครับ ถัดมา ชุดนี้ยังมาอยู่นะครับหกห้าอะไรครับสามแปด หกแปดแล้วก็หกห้านะครับอ่านะครับวันนี้หกห้ามาบ่อยมากเลยนะครับ ห้าห้าหกออกติดกัน นะครับ บ่อยมากเลยช่วงนี้ วันที่สิบเจ็ด ห้าหก หกห้าห้าหกเยี่ยมมากกลับไปกลับมาเลยนะครับ เห็นไหมครับก็วันที่สิบแปดที่บอกนะครับวันที่สิบแปดมีเก้าแปดผมก็ให้อยู่แล้วนะครับว่าเก้าแปดเท่ากับหนึ่งสองนะวันนี้ก็มาจริงๆนะครับ ฟังคลิปนะครับ ดูแต่สรุปไม่ไม่มันไม่ได้อะไรนะครับ ไม่เข้าใจว่าเน้นอะไรให้นะครับไม่เข้าใจที่มาที่ไปนะครับ ครับเลขเด่นผมก็ให้เป็นตัวนี้แหละนะหนึ่งสี่ก็คือสี่หนึ่งนะ ผมว่าน่าจะมาซ้ำเลยเป็นตัวตรงๆเลย ใครอยากเล่นตัวเดียวก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวรองมาก็นี่คู่ของมันนะครับก็สูตรหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ โอเคนะครับ เจ็ดสามก็คือสามเจ็ดอ่านะครับ ห้าเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดอ่านะครับชุดนี้นะ สามเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดแคปไปเลยนะครับ ชุดเดียวกับเลขสรุปนี่แหละครับไม่ต้องรอสรุปนะครับแคปไปเลยครับ เพราะบางทีอาจจะไม่ทำให้ก็ได้ครับแล้วแต่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองให้ไปแล้วนะครับสอง สองเบิ้ลนะครับ เบิ้ลก็ขออ่าเบิ้ลมาคู่ใช่ไหมครับก็ขอเป็นก็ที่บอกนะครับเบิ้ลอ่ะแปดแปด สี่สี่หกหกอ่าเน้นเน้นเน้นเป็นเบิ้ลคู่นะครับ ก็คือรูดไปก่อนนะครับต้องรูด รูดไปก่อนเนี่ย อ่านะครับรูดก่อนนะครับรูดเบิ้ลให้เรียบร้อยเพราะว่าเราไม่รู้ออกเบิ้ลอะไรนะครับ จะได้ไม่เสียดายแล้วก็ไปเน้นแปดแปด แล้วก็หกหกแล้วก็สี่สี่นะ นะพอเริ่มใหม่มันก็จะมาเป็นอ่า เลขคู่ก่อนนะครับแปดแปดหกหกสี่สี่ตามนี้แหละนะ พอวันนี้สองสองออกไปแล้วสองสี่หกแปดนะครับไม่มีอะไรนะครับ เรียบร้อย หนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองมา เก้าแปดก็อาจจะมาให้เห็นอีกอะไรประมาณนี้นะแต่ไม่ได้เน้นมากนะ ครับคู่นี้มาบ่อยจังเลยนะครับ ศูนย์อ่านะครับ วันที่สิบแปดมานี่ก็กลับมาเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ นี่ก็ขอชุดเดิมนะครับศูนย์ ขอเป็นชุดเดิมก่อนนะ อ๋อต้องไขว้ครับ วันนี้ออกเป็นศูนย์แปดศูนย์เอ้ยศูนย์เก้านะครับอ่าไขว้ไขว้ไขว้ ไขว้กลับมาก็ตามนี้นะครับอ่า ศูนย์เป็นหลักหน่วยอันนี้ก็เป็นศูนย์เป็นหลักสิบนะสามตัวนี้นะเพราะว่าเก้าศูนย์มันก็คือหกศูนย์นี่แหละครับ แล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งนะเป็นหกศูนย์ครับ แล้วก็มีสูตรนึงอ่าดึงดูดก็มานะครับวันนี้ดึงดูดมาตัวหนึ่ง คู่ที่บอกด้วยนะครับ น้อยที่สามนะครับ มาเจ็ดหนึ่งสองก็รูดหนึ่งรูดหนึ่งกับรูดสองใช่ไหมครับก็ออกเป็นหนึ่งสี่ก็ได้ตัวนะครับ ได้เข้าหนึ่งนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เริ่มอ่า วี อ่าน้อยนะครับน้อยปกติ อ่าน้อยปกตินะครับอันนี้ดูสูตรนี้ดีๆนะครับพรุ่งนี้อาจจะมาให้เห็นเพราะว่า วันนี้เห็นแล้วนะน้อยปกตินะครับ น้อยปกติออกเจ็ดหนึ่งสองกับห้าหก อ่านะครับมันก็เหมือนมันก็คือดึงดูดนั่นแหละครับแต่มันย้ายฝั่งเนี่ยเนี่ยพรุ่งนี้ระวังแบบนี้นะครับ หนึ่งสองย้ายมาฝั่งนี้นะครับพรุ่งนี้ระวังนะครับ ก็ความหมายก็คือหมายถึงว่านอยปกติอ่ะ ออกอะไรคุณก็เล่นคุณก็แทงอ่าคุณก็เล่นนอย วี ไอ พี ตามนั้นเลยนะครับแล้วไขว้ลงมานะครับ เข้าใจไหมครับอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยนอยปกติออกเจ็ดหนึ่งสองนะครับเป็นบนใช่ไหมคุณก็ อ่าล่างก็คือหนึ่งสองแบบนี้เลยนะครับ สมมติพรุ่งนี้ สมมติพรุ่งนี้อ่านอยนอย ปกติออกอ่าเจ็ดสี่สองอ่ะว่าไป นะครับน้อยน้อย วี ไอ พี มันก็สี่สองตามนี้เลยนะครับบนล่างเลยนะครับกันไว้นะ บนนะครับแล้วก็ล่างด้วยนะครับสมมุติอ่าล่างของฮานอยปกติด้วยนะมีสมมติออกห้าหก คุณก็ไขว้ลงมาคุณก็ตามทั้งข้างล่างข้างบนเลยนะครับ แบบไม่ต้องกลับนะครับ ตรงๆเลยนะครับเคยมาแบบนี้หลายครั้งถอยไปเมื่อ อ่ะเมื่อวันที่แปดนะครับดูตัวอย่างดูเคสตัวอย่าง หลักร้อยเหมือนกันด้วยครับ เจ็ดเปลี่ยนเจ็ดเป็นหนึ่งครับเจ็ดสี่หนึ่งตามสูตรเลยนะครับ เนี่ย นะครับพรุ่งนี้อาจจะมาตัวนี้ก็ได้นะครับ เจ็ดสี่สองเมื่อกี้ที่ให้นะครับเนี่ยวันนั้นก็เนี่ยสูตรนี่เจ็ดสี่หนึ่งนะครับสูตรผมนะครับ แต่อย่าเน้นเยอะมากนะครับอ่าวันที่แปดนะครับเจ็ดเจ็ดสอง อ่าแล้วก็ออกอะไรครับนอย วี พี ก็ออกเจ็ดสองตรงๆเลยแบบนี้ อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อย ก็ที่เน้นๆเลยก็เป็นตัวนี้นะครับโทษ สี่หนึ่งนะครับมาจากหนึ่งสี่นะวันนี้นะแล้วก็แตกมาเป็น หนึ่งเจ็ดอ่าที่เน้นนะครับขอเน้นสองตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็เบิ้ลนะครับเบิ้ลมาแน่เลยนะครับ รูดไปเลยครับ นะครับเบิ้ลอีกทีนึงนะ ก็เน้นที่เป็นเลขคู่แล้วก็รูดแล้วก็เจาะที่เป็นเลขคู่นะครับหกหกสี่สี่แปดแปด นะครับอ่าเน้นแปดแปดนะครับ ก็เน้นหมดแหละครับสามตัวเลยนะครับ ความชัวร์ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับ ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับเพื่อนนะครับจะได้ มารวยๆด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็มีความสุขในวันลอยกระทงนะครับสวัสดีครับ